ต่อไปนะครับในตัวอย่างข้อที่ 16 นะครับ ให้เวกเตอร์ u นะครับ เท่ากับ a ลบ3 root 3นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเวกเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีตัวแปร a ติดอยู่นะครับ แล้วให้เวกเตอร์ v คือลบ 3i ส่วน j เป็น 0 นั่นเองนะครับ เขาให้ค่า a เนี่ยที่ทำให้มุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เนี่ยเท่ากับ 120 องศา ฉะนั้นนะครับเรารู้เลยว่า u กับ v ตัวนี้ต้องเอามาอะไรกันครับ มา dot กันถูกไหมครับ เนื่องจากจะ dot กันก็คืออยู่ในรูปนี้ถูกไหม เพราะว่าทำมุมกันนะครับ ก็เป็น cos เซตาเท่ากับ u dot เวกเตอร์ v ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ u ขนาดของเวกเตอร์ v นั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยให้ขนาดของมุมมาแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำการนำมาย้อนหาค่า a ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหากันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องหาก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือเราต้องหา u v ก่อน แล้วค่อยหาขนาดเวกเตอร์ u และขนาดเวกเตอร์ v นั่นเองนะครับ เราก็มาเริ่มที่ u เวกเตอร์ v ก่อนเลยนะครับ ซึ่ง u เนี้ยในตำแหน่ง a ตัวนี้ติดตัวแปรอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถ dot ได้เลยนะครับ u v เนื่องจากมีแต่ i อย่างเดียว j ไม่มีนะครับ ดังนั้นก็กลายเป็นลบ 3a นั่นเองนะครับ ส่วนลบ3 root 3คูณกับ 0 j ก็หายไปนะครับ ต่อไปนะครับก็หาขนาดของเวกเตอร์ u ต่อนะครับ ขนาดเวกเตอร์ u ก็ได้เป็น a กำลัง2นะครับ ก็บวกด้วย9คูณ3เป็น 27 ใช่ไหมครับ แล้วก็ติด square root ไว้ด้วยนะครับ แล้วไปก็ขนาดของเวกเตอร์ v เนื่องจากเวกเตอร์ v มีตัวเดียวใช่ไหมครับ ก็คือกลายเป็น 3กำลัง2 square root นะครับ ก็กลายเป็น 3 นั่นเองนะครับในเมื่อเราหาได้หมดแล้วนะครับ ได้ครบแล้ว เราก็นำเนี่ยทั้งหมดตัวนี้นำมาแทนใน cos เซตานั่นเองนะครับ เพราะว่า cos เซตาที่แทนได้เลย เพราะเขาให้เรา 20 องศามาแล้วนะครับ เราก็จึงกลายเป็น cos 120 องศานะครับ เท่ากับลบ 3a ส่วนด้วย root a กำลัง2บวก 27 นะครับ คูณด้วย 3 cos 120 นะครับ ก็คือ cos ที่อยู่ใน quadrant ที่2นะครับ คือ cos 60 quadrant ที่ 2 ก็คือ1ส่วน2แล้วก็คือลบ1ส่วน2นั่นเอง เพราะ quadrant ที่ 2 เป็นลบนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ลบ3 3กับ 3 ตัดกันได้นะครับ จึงกลายเป็น ลบ a ส่วนด้วย square root นะครับ a กำลัง2บวกด้วย27นะครับ แล้วก็ลบกับลบก็ตัดออกนะครับ แล้วเราก็ทำการ ตรงนี้ส่วนอยู่ก็คูณสลับขึ้นมา ตรงนี้ก็คูณไปฝั่งนี้นะครับ คูณสลับกัน ดังนั้นก็จะได้เป็น root a กำลัง2บวกด้วย27นะครับ ฝั่งนี้ก็เท่ากับ 2a เนื่องจาก ตรงนี้ถ้ามีฝั่งหนึ่งนะครับเป็นกำลัง square root ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจึงทำการยกกำลังสองทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพื่อให้ square root หาย ก็ได้กลายเป็น a กำลังสองบวกด้วย27เท่ากับ 2a ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะครับ ก็จึงกลายเป็น a กำลังสองบวก27เท่ากับ 4a กำลังสองนะครับ ก็ทำการย้ายมาลบนะครับ ก็กลายเป็น 27เท่ากับ 3a กำลังสองกลายเป็น a กำลังสองเท่ากับ9นะครับ จึงได้เป็น a เดียวเท่ากับบวกลบ3นั่นเองครับ a จึงเป็นได้ทั้ง3และลบ3นะครับ แต่เนื่องจากว่า ตรงนี้เราก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีนึงนะครับ ว่าสามารถเป็นได้ทั้ง2ตัวหรือเปล่านั่นเองนะครับ สมมติว่า เรามาตั้งว่า a เป็นบวก3ก่อน สมมติว่าให้ a เท่ากับ บวก3ก่อนนะครับ ถ้า a บวก3แทนลงไปเนี่ยในเวกเตอร์ u ใช่ไหมครับ ก็ได้กลายเป็นเวกเตอร์ u เท่ากับ 3i ลบ3 root 3j นะครับ เราก็จะนำมาวาดเวกเตอร์นะครับ ซึ่งเวกเตอร์ v เนี่ยเท่ากับลบ3นะครับ สมมุติถ้าเราเริ่มที่จุดตรงนี้นะครับ v เป็นลบ3ก็ต้องไปด้านซ้ายนะครับ ไปทางนี้ นี่คือเวกเตอร์ v นะครับ โอเค อาจจะไม่ชัด ไปนี้ก็ได้ นะครับ ไปทางซ้ายเป็นเวกเตอร์ v นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูนะครับ เวกเตอร์ u 3 ไปทางขวานะครับ แล้วเป็นลบก็ต้องลงมาข้างล่าง ดังนั้นก็จะทิศทางประมาณนี้ อุ้ย ไม่ชัดนะครับ ก็ประมาณนี้ สังเกตไหมครับว่ามุมตรงนี้เนี่ย มีโอกาสเท่ากับ 120 องศาได้นะครับ ตามโจทย์เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย a เท่ากับ3เนี่ยสามารถเป็นไปได้นะครับ โอเค งั้นต่อมาเรามาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่ากรณีที่เป็น a เนี่ยเท่ากับลบ3นะครับ ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ u เท่ากับลบ 3i ลบ3 root 3j นะครับโอเค เราลองมาวาดเวกเตอร์ดูนะครับ โอเค ถ้าเวกเตอร์ดูเหมือนเดิมนะครับ เวกเตอร์ v ก็เท่ากับลบ 3i เหมือนเดิม ก็ต้องไปทางซ้ายตัวนี้นะครับ ซ้ายเหมือนเดิม แต่คราวนี้นะครับ เราลองมาดู เรามาสังเกตดูตรงนี้นะครับเวกเตอร์ u นะครับ เป็นลบ 3 i ก็ต้องไปทางซ้ายนี้ เสร็จแล้วเป็นลบก็ลงข้างล่าง ดังนั้นเวกเตอร์ก็ต้องเป็นเส้นเวกเตอร์ลงมาทางนี้ สังเกตไหมครับว่า มุมที่ได้มามุมตรงนี้ มันไม่มีทางที่จะเป็น 120 ได้เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจึงสรุปได้ว่า a เป็นลบ 3 ไม่ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นที่ถูกต้องก็คือตัวนี้ครับ a ก็คือ 3 นั่นเองนะครับ